ครับก็สวัสดีท่านที่ ผ่านเข้ามาชมวิดีโอทุกท่านครับ พอดีปลูกทุเรียนเอาไว้ ไม่ยอมโต ใบเหลือง หลายจุด สามเดือนกว่าแล้วครับตอนนี้ รากเดินดีอยู่ เดินรอบต้นเลย ปัญหาคือไม่ยอมโต ไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขยังไงดี ต้นนี้แก้ไขเบื้องต้นไปแล้วหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มา โดโลไมต์ ปุ๋ยสูตรเสมอ บำรุงหลายอย่างแล้วครับ ไม่โตเลย ท่านใดที่มีวิธีแก้ไขช่วยแนะนำให้หน่อยครับ ว่าจะแก้ไขยังไงต่อดี ตรงนี้เป็นดินขอบสระ ขุดขึ้นมาใหม่ ชุดนี้ปลูกไปสามต้น อีกสองต้นก็โอเคอยู่ เป็นอยู่ต้นนี้แหละครับ ไม่โตเลย ต้นนี้ปลูกทีหลัง โตดีมาก ใบเขียว เริ่มออกปีใหม่แล้ว ก้านยาวสีหน้าปลูกใส่เข่งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงดินทีหลัง ส่วนต้นที่ใบเหลือง สงสัยจะต้องถอนทิ้ง